เพื่อนบ้านเคลมอีก กัมพูชาบอกไทยขโมยชื่อสุวรรณภูมิไปใช้เป็นชื่อสนามบิน เข้าจังหวะกัมพูชากำลังจะสร้างสนามบินแห่งใหม่ Y WORLD เรื่องนี้นะคะมีที่มาเพจ On Route Tips ซึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา โดยระบุว่าผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์ข้อความโดยแปลเป็นไทยได้ว่า สนามบินในประเทศไทยขโมยชื่อโสวรรณภูมิของเราไปใช้ ซึ่งโสวรรณภูมิเป็นแลนด์มาร์คของเขมรที่คนไทยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอยู่ที่ไหน ตอนนี้เรากำลังจะมีสนามบินนานาชาติขนาดใหญ่อยู่ในอดีตเมืองหลวงของกัมพูชา แล้วเราควรจะตั้งชื่อว่าอะไรดีจึงจะคู่ควร หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตต่างก็ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นและเสนอชื่อสนามบินให้กันอย่างมากมาย อาทิเช่น กุนขแมร์แอร์พอร์ต ท่าอากาศยานเมืองเคลม สนามบินนานาชาติขนาดใหญ่บนอดีตเมืองหนึ่งของไทย ขแมร์โสวรรณภูมิ Airport of Kingdom of Cambodia Cambodia โสวรรณภูมิ International Airport ว่าแต่ประเทศไทยไปเอาชื่อนี้มาจากกัมพูชาจริงหรือ เรื่องนี้ผู้ใช้ Facebook บัสไทยภักดีเคยออกมาแสดงความคิดเห็นลงในกลุ่ม Amazing World Culture Club V3 เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว โดยบอกว่าเขมรเป็นเจ้าพ่อเคลมของจริง เคลมมาตั้งแต่สมัยปี 2008 ถึง 2009 แล้วพร้อมยังบอกอีกว่าเขมรมักออกมาด่าแก้เก้อเขิน เพราะอยากจะใช้อยากจะทำตามในสิ่งที่คนอื่นเขาทำมาตั้งนานแล้วพอเขมรอยากใช้บ้างก็มาด่าแก้เก้อว่าเป็นของเขมร คนนู้นคนนี้มาก๊อปของเขมร มาขโมยของเขมรไป ยิ่งเป็นสิ่งที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของคนหมู่มาก เขมรก็จะหัวชนกำแพงหินจะเอาเป็นของตัวเองลูกเดียว พฤติกรรมนี้มันเกิดขึ้นมานานมาก และไม่ใช่แค่ไทยที่โดนทำแบบนี้ และที่โดนแบบนี้ก็ไม่ใช่การคลั่งไคล้ไทยด้วยทั้งนี้ที่บอกว่าไม่ได้มีแค่ไทยที่โดน เพราะหากย้อนไปในช่วงปี 2008-2009 ช่วงที่เพลง Nobody ของ Wonder Girl กับ Ring Ding Dong ของ SHINee จากเกาหลีใต้ดัง เขมรก็เคลม โดยเพลงของเขาก็ทำออกมาจนปีแล้ว เขมรเพิ่งมาทำตาม ใช้คำว่า Copy เลยนะ ไม่ใช่ Cover เพราะเอาเนื้อร้องเขามาแปลง ใช้ทำนองเพลงของเขา พยายามทำแบบเขาทุกอย่าง แล้วเอามาใช้ในเชิงพาณิชย์ พอโดนแฟนคลับเขาไปถามเรื่องลิขสิทธิ์เพราะไม่ให้เครดิตอะไรเขาเลย จนโดนรุมสับ แทนที่จะสำนึกกลับมาโวยวายว่าเป็นของเขมร เป็นเพลงเขมร เกาหลีมาได้ยินเพลงของเขมรแล้วก็ไปทว่าชุดความคิดนี้ก็ยังใช้มาจนถึงปัจจุบันด้วย ใช้กับทุกเรื่อง ใช้กับทุกอย่างที่เขมรอยากได้ และทุกครั้งที่ต้องการเป็นที่สนใจ เรื่องนี้ก็เหมือนกัน ไทยใช้ชื่อสุวรรณภูมิมากี่ปี ทำไมเขมรเพิ่งมาทักท้วงเอาตอนนี้ ไม่โวยวายตั้งแต่ช่วงแรก คนเขมรไม่ได้เพิ่งมีอินเทอร์เน็ต ไม่ได้เพิ่งใช้โซเชียลมีเดีย แต่พอตัวเองจะสร้างสนามบินใหม่ ถึงจะเพิ่งมาพูดทักท้วง อย่างไรก็ตามถ้าเขมรจะใช้ชื่อนี้จริงๆ ไทยคงไม่มีใครว่า แต่ถ้าจะกล่าวหาว่าไทยขโมยจากเขมรคงไม่ได้ เพราะคำว่าสุวรรณภูมิไม่ใช่ภาษาเขมร แต่เป็นภาษาสันสกฤตที่มาจากดินแดนภารัตผ่านมาทางศาสนาฮินดู อารยธรรมจากดินแดนภารัตเข้ามาสู่อาเซียนร่วม 2,000 ปีแล้ว อย่างไรก็ตามยังมีชาวเน็ตท่านอื่นเข้ามาบอกอีกว่า การกระทำเช่นนี้ของเขมรนั้น ในทางจิตวิทยาเรียกว่า vulnerable narcissist หรือคนหลงตัวเองประเภทเปราะบาง มีความกังวลสูง อ่อนไหวต่อคำวิจารณ์ จนต้องสร้างเรื่องสร้างหลักฐานขึ้นมาโอ้อวด เพื่อป้องกันตัวเอง ในขณะเดียวกันก็เพื่อยกตัวเองให้เหนือกว่าคนอื่น แต่ยิ่งยกตัวสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งเห็นได้ชัดว่าปลอมนั่นเอง สำหรับในส่วนของชื่อสนามบินสุวรรณภูมิของไทยนั้น มีความหมายว่าแผ่นดินทอง เป็นชื่อที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรได้พระราชทานเมื่อวันที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2543 โดยใช้ชื่อเดิมคือหนองงูเห่า พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ในวันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2545 ส่วนตัวสะกดชื่อของสนามบินในอักษรโรมันคือสุวรรณภูมิ ซึ่งเป็นการสะกดตามหลักการเทียบอักษรไทย เป็นอักษรโรมันแบบภาษาบาลีและสันสกฤตมิได้ใช้ระบบการถอดอักษรไทย เป็นอักษรโรมันแบบถ่ายเสียงของราชบัณฑิตยสถาน ซึ่งจะสะกดได้ว่าสุวรรณภูมิ
Y WORLD.